มาครับ นำเสนอเรื่องวัน <laughs> บ่แม่น นำเสนอเมนูครับ อุ้ย ว่าแม่นหนังอารมณ์นำเสนอเรื่องเพิ่นนะ นะครับ แค่เปิดผ้าม่านกั้งออกมาก็เดือดทะลุจอแล้วครับ เหมือนเดิมครับ เมนูของผมเมนูเผ็ดๆ ร้อนๆ เหมือนเดิมครับ แกงเผ็ดมะเขือหมูครับผม นี่นะครับ เครื่องก็จะมีประมาณนี้ครับ หมูที่เราลวกต้มไปแล้วเด้อครับ ก็โขลกพริกแกงเผ็ดเลยครับ ผมจะโขลกเพิ่มกระเทียมนะครับ ใส่กระเทียมไปด้วยครับ ก็มีพริกไทยอ่อน กระชาย แล้วก็พริกหยวกสีเขียวสีแดงแล้วแต่สีสันนะครับ ใบมะกรูด ใบยี่หร่า แล้วก็พริกไทยอ่อนครับ ลูกโดดนำครับ ลูกโดด ขาดบ่ได้ครับ ที่เด็ดครับ <laughs> มะเขือครับ หั่นตามที่เราต้องการเลยนะครับ เอาพริกแกงที่เราเตรียมไว้ผัดเลยครับ ผัดใส่กับน้ำมันบางๆ นะครับ น้ำมันผมใส่ไม่เยอะเด้อครับผม เพราะว่าหมูก็มีความมันอยู่แล้วนะครับ เราจะมาผัดเป็นผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหมูใส่มะเขือนะครับ ผัดแห้งๆ ซดน้ำครับ <laughs> ก็จะออกไปทางแกงเผ็ดนะครับ แต่เราก็ผัดก่อนเนาะ ผัดปรุงเครื่องปรุงรสก่อนครับ ผมจะเอามะเขือมาผัดก่อนนะครับ ผัดให้เขาสะดุ้งก่อนครับ ผัดสะดุ้งไปเรื่อยๆ ครับ แล้วค่อยเอาหมูที่เราเตรียมลงมา แล้วก็ปรุงรส แล้วก็เติมน้ำครับ ผัดแห้งๆ ซดน้ำครับ <laughs> ก็เป็นแกงเผ็ดนะครับ แต่ผมก็ต้องเอามาผัดก่อนเนาะ ผัดให้กลิ่นหอมโชยชวนรับประทานก่อนครับ ผัดให้ควันกุ๊บไปเลยครับ เราจะผัดให้ควันกุ๊บขโมงโฉงเฉงไปสักพักหนึ่งนะครับ <laughs> นี่แหละครับ เผ็ดๆ ร้อนๆ สาดลงไปเลยครับ บานสาดหมูเลยครับ เอาหมูที่เราเตรียมไว้เนาะ เครื่องผมจะเตรียมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องผม หมูผมก็จะต้มไว้แล้ว เครื่องทุกอย่างเราจะเตรียมไว้นะครับ โขลกเตรียมไว้ครับ เพราะว่าเวลามีน้อยเนาะ เวลาพักเบรกพักอะไรเรามีน้อย หลังจากพักเบรกการทำงานครับ เมนูหลังพักเบรกครับ <laughs> เผ็ดๆ ร้อนๆ ครับ บาน โอ้ย เข้ากับบรรยากาศช่วงนี้เนาะครับเนาะ แดดร้อนๆ เนี่ย เบ้ย ปาดเหงื่อไปด้วยกันครับ ปรุงรสได้ครับ ผมจะใส่น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยแล้วก็ซอสฝาเขียว ซิดลงเลยครับ เอารสชาติที่ตามที่เราต้องการนะครับ ไม่มีตายตัวครับ จัดไปเลยครับ ใส่รสชาติเค็มนัวจางก็ว่าไปครับ ที่แน่ๆ พระเอกคือพระเยซูเด้อครับ อย่าลืมเด้อ พระเยซู <laughs> ผงดีครับ ผงดีใส่เข้าไปครับ ตามด้วยผงดีนะครับ ผงดีสาดลงไปครับ บาดมาเจ้าคักจักหน่อยอยู่ <laughs> พระเยซูครับ พระเยซูครับ เชิญพระเยซูมาเลยครับ พระเยซูเราทำงานเด้ พระเยซูนี่เราที่เด็ดความแซ่บความอร่อยนะ พระเยซู พุทโธ เป็นไดบ่แซ่บก็ให้รู้ไปบาดนี่ <laughs> เราจะหัวเถิกไปด้วยกันครับ เติมเกลือจักหน่อยครับผม ใส่เกลือเหยาะไปนะครับ ผมจะไม่ใส่น้ำปลานะครับ ผมจะใส่เกลือแทนครับ ไม่ใส่น้ำปลา เพราะว่าถ้าใส่น้ำปลาแล้วกลิ่นจะเพี้ยนเนาะ จะเพี้ยน จะเพี้ยนครับ <laughs> กลิ่นจะเพี้ยนครับ ผมก็ใส่เกลือแทนครับ ก็ผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดให้เดือด บุบบุบบุบ เดือดให้ร้อนๆสักพักหนึ่งครับ แล้วก็จั่งเติมเครื่องลงเนาะครับ เราก็ชิมตามรสชาติที่เราต้องการนะครับ ชิมเอาเลยครับ ซิมไปแล้วครับ สิเอาเข้มจางนัวหยังก็ว่าไปครับ แต่ผมจะทำรสกลางๆนะครับ เพราะว่าแล้วแต่คนเอาไปกินไปทานรับประทานต่อ จะชอบเค็มจางนัวเนาะ บางคนก็ชอบเค็มโดด บางคนก็ชอบเค็มจางนัว แม่นบ่ครับ สรุปแล้ว <laughs> นะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ ให้ร้อน มะเขือเราจะเอาไม่สุกมากนะครับ ถ้ามะเขือสุกมากก็จะเป็นซุปมะเขือใส่หมูเด้ครับ แต่เมนูซุปมะเขือใส่หมูก็แซ่บอยู่เด้ครับ เดี๋ยวเมนูหน้าเด้อครับ สิลองเฮ็ดเบิ่งครับ เมนูซุปมะเขือใส่หมู <laughs> ผมว่าสิเด็ดอยู่เด้ <laughs> นะครับ ให้เดือดร้อนๆไปสักพักเนาะครับเนาะ ซิมรสเด้อครับ บาดนี้ ซิมไปแซ่บก็คือเติมน้ำเลยครับ ผมจะปรุงเผื่อน้ำแล้วเด้อครับ ความนัวครับ ความนัว ความเค็มนิดๆเนาะ เผื่อน้ำเข้าไปด้วยครับ กับข้าวก็พอเฮ็ดได้ครับ พอไปวัดไปวาครับ ก็บ่ถือว่าแซ่บดอก นี่ แต่พี่ๆน้องๆที่ทำงานก็บอกว่าแซ่บ เฮ็ดแซ่บอยู่เด้ ว่าซั่นเด้ ย่องกินบ่ ย่องให้เฮาเฮ็ดกับข้าวสู่กินว่าจักแซ่บบ่แซ่บ หรือเขาเจ้าขี้คร้านเฮ็ดบ่ เขาเจ้าเลยว่าแซ่บ <laughs> เฮ้ย ตั๋วกันดอกเว้ย ลูกโดดครับ นี่แหละครับที่เด็ดครับ หนึ่งคำอาจจะสะดุ้ง คำที่สองยิ่งสะดุ้งเมื่อเจอลูกโดดครับ <laughs> เผ็ดสะดุ้งเลยครับ เหมือนนั่งไห้ใส่กันครับ ยำลูกโดด <laughs> นะครับ เติมน้ำครับ น้ำครกที่เราโขลกพริกแกงเนาะ ล้างครกสาดลงเลยครับ เอาตามสูตรผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดเนาะ ล้างครกใส่น้ำเด้อ ว่าซั่นเด้ อย่าเทครก ล้างครก ล้างครกใส่น้ำ <laughs> นะครับ คนให้เข้ากันครับ แล้วก็ปล่อยให้เดือดไปจักพักเด้อ ซิมอีกรอบครับ ย้านบ่อุ่นใจ ย้านนัวบ่ลึก <laughs> ผัด จะว่าผัดก็บ่แม่นผัดเนาะครับ ครั้งแรกก็ผัดก่อนครับ แล้วก็มาเติมน้ำก็เป็นแกงเผ็ดครับ แกงเผ็ดมะเขือใส่หมูครับ <laughs> สรุปแล้วน่าจะแกงเผ็ดมะเขือครับ หมูบ่เห็นเลยครับ มีแต่มะเขือ <laughs> นี่ครับเอาเครื่องลงครับใบมะกรูดแล้วก็พริกหยวกขาวแดงหรือเอาตามสีสันเราต้องการเลยครับพริกไทยอ่อนใบยี่หร่าครับโอ้ใบยี่หร่านี่ทำให้เผ็ดร้อนนะครับดับกลิ่นคาวได้ดีครับใบยี่หร่า จัดไปเลยครับนี่แหละครับใส่เครื่องให้ครบเลยครับหอมครับหอมใบยี่หร่าครับกับ กระชายเนาะนี่นะครับจะเป็นแบบแกงเผ็ดเลยครับแกงเผ็ดใบยี่หร่าโอ้ เนื้อก็ได้นะครับเนื้อไก่เป็ด เนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ได้หมดครับเอาตามที่เราสะดวกเด้อครับผมตามที่เราต้องการตามที่เราของแซ่บอยู่ที่คนมักครับของอร่อยอยู่ที่คนชอบ ถ้าคนไม่ชอบของอร่อยแค่ไหนก็ไม่แซ่บไม่อร่อยครับ <laughs> ขอโทษขออภัยที่ใครไม่ทานหมูเด้อครับผม มาชมแล้วก็อย่ารำคาญกัน นะครับนี่แหละครับสีสันโอ้ยเนื้อหมูเด้งดึงๆครับไอทวนทวนครับสีสันมาก่อนสโลแกนของเราความแซ่บความนัวพ่อใหญ่ซู ยังตามมาที่หลังครับผม <laughs> นี่แหละครับ กับข้าวสวยร้อนๆนะครับโอ้ยข้าวสวยร้อนๆนี่เข้ากันเลยครับ เราจะให้เดือดไปสักพักนะครับเอาความร้อนให้เดือดเอาให้ มะเขือหามๆให้มะเขือเหิมๆก่อนครับ ถ้ากรอบเกินถ้ามะเขือไม่หาม เวลาไปเคี้ยวมันก็จะกรอบมันจะแข็งนะครับแข็งและกรอบจะบอกเขาน้ำเขาเนื้อเนาะให้มี น้ำนัวซึมเข้ามะเขือจักน้อยครับ <laughs> เบาไฟครับบานี้เบาครับเบาครับ <laughs> เบาไฟครับ นี่แหละครับแกงเผ็ดมะเขือหมู ครับแกงเผ็ดมะเขือหมู ที่แรกก็ว่าสิผัดแห้งๆสดน้ำครับ <laughs> นี่แหละครับผมเป็นไงครับโอ้ยสีสัน ตักเข่าทาเลยนะครับเด้อตักเข่าเสิร์ฟล่อเลยครับผมเสิร์ฟครับมันเสิร์ฟ มาแล้วครับ สีสันเฮาคือเอาละครับสีสันมาก่อนตลอดนะครับความนัวก็จังว่ากันเนาะครับ <laughs> ความแซ่บความนัวค่อยว่ากันครับที่แน่ๆกับพระเยซูคือเอาครับ พระเยซูเรามีพลังความแซ่บความนัวด้วยครับหาใส่บ่ได้แล้วพระเยซูเนี่ย นะครับ รสชาติไม่ตายตัวนะครับเอาตามที่เราต้องการเลยครับก็ตามด้วยนี่ครับเมนูหนึ่งครับ ผัดถั่วงอกใส่หมูครับ ถั่วงอกหรือถั่วเขียวครับผัดถั่วเขียว กลายเป็นถั่วงอก <laughs> ครับผมผัดถั่วเขียวถั่วงอกนะครับอันเดียวกันล่ะครับ <laughs> นะครับเริ่มแล้วครับเครื่องหมุนอัตโนมัติเริ่มมาแล้วครับผมเครื่องหมุนอัตโนมือครับ <laughs> ดูแล้วก็อย่ารำคาญกันเด้อครับผม ดูแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อครับ รอชมคลิปหน้าเด้อครับ สิมีเมนูหยังมาฝากเนาะครับเนาะ ก็ใช้จักรยานในการปั่นมารับชมเด้อครับเด้อ ดูแล้วก็นั่งขำนั่งหัวเราะไปด้วยกันเด้อครับ <laughs> นี่แหละครับเมนู แกงเผ็ดมะเขือใส่หมูครับ เผ็ดๆ ร้อนๆ ด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ อุ้ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ แถมครับ แถม <laughs> ของหวานครับ ของคาวแล้วก็ต้องตามด้วยของหวานด้วยครับเด้อ ขนุนเพชรราชาครับ สุกๆ แล้วครับ มาจัดด้วยขนุนเพชรราชาเนาะครับเนาะ หวานๆ อุ้ย พูใหญ่ๆ เลยครับ สีเหลืองสวยงามครับ หรือว่าเหลืองเออเฮอครับผม <laughs> หวานครับ กรอบหวานครับ เม็ดใหญ่ครับ เมล็ดไม่ใหญ่ครับ แต่เนื้อใหญ่ครับ เนื้อเมล็ด เมล็ดข้างในจะบ่ใหญ่นะครับ เพชรราชา หวานครับ หวานฉ่ำ โอ้ย มาเลยครับเด้อ ผลไม้เมืองไทย ผลไม้ตามฤดูกาลครับ ขนุนนี่ช่วงหน้าแล้งนี่จะหวานดีนะครับ ช่วงหน้าแล้งจะหวานมากครับขนุน เพราะว่าหน้าแล้งเขาจะสร้างความหวานได้ดีเนาะ แต่ถ้าหน้าฝนความหวานความฉ่ำจะน้อยครับ เพราะว่ามีความดินมีความชื้นเนาะ เพิ่นดูดน้ำหลายครับ นี่แหละครับ ขนุนเพชรราชาครับ โอ้ย แกะแล้วครับ เมล็ดเฮาก็เอาไปต้มได้นะครับ เอาไปต้มเป็นอัลมอนด์ เมล็ดอัลมอนด์เมืองไทยครับ <laughs> สารอาหารเยอะครับผม ขอบคุณครับ มาเสิร์ฟของหวานส่ำนี้แหละครับ แซ่บๆ เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ